ไง นี่ตั๋วหนังดิจิตอลของฉัน ทุกอย่างโอเค เชิญเข้าไปแล้วก็สนุกกับหนังได้เลย เฮ้ย ฉันมาดูหนัง นี่ตั๋วหนังของฉัน แต่ว่าผมต้องตรวจกระเป๋าคุณหน่อย เอ้ย ถามจริง โอเค ได้ เทออกมาให้หมดเลย แค่นี้แหละ ของทั้งหมดที่ฉันมีอะ อะไรกัน ดูขนมพวกนี้สิ ต้องยึดให้หมด ใจร้าย เฮ้ย ฉันก็แค่ทำตามหน้าที่น่ะ โห เอ้ย คนตรวจคนนั้นตรวจของกินจริงจังเลยอะ แต่บางทีก็น่าจะมีอะไรที่ฉันทำได้นะ ใช่ แง่ล่ะ ใช้เครื่องสำอางได้ เป็นทางออกที่ดีเสมอ โอเค ฉันต้องเอาเครื่องสำอางจริงๆออกก่อน และตอนนี้ฉันมีกล่องน้ำผลไม้ ฉันต้องอยากดื่มมันแน่ๆ ฉันจะใช้กระบอกฉีดดูดขึ้นมา เอาล่ะ น่าจะพอละ ตอนนี้ใส่มันลงไปในหลอดลิปกลอสได้เลย แค่ต้องเติมให้เต็มให้มากที่สุด เรียบร้อย แล้วตอนนี้ก็แค่ปิดฝา ปิดให้สนิทเลย ไม่อยากให้มันหกและกระเป๋านี่นา เอาล่ะ เขาดูไม่ออกแน่ว่านี่ไม่ใช่เครื่องสำอางอะ ดูสิ ฉันเอามาทาปากได้ แล้วก็อร่อยมากด้วย เอาล่ะ ได้เวลาดูหนังแล้ว โอ้ หยุดเลย ฉันรู้ว่าคุณอยากตรวจกระเป๋า ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันเอาทุกอย่างออกมาให้ดูเอง ใช่ละ ฉันมีของว่างมากมาย คุณเอาไปที่หมดเลย ลงถังขยะไปเลยนะ บ๊ายบาย โอ้ แต่เนี่ยเครื่องสำอางของฉัน ฉันเก็บไว้ได้ใช่ไหม ฉันแค่ต้องการมันเพื่อให้ริมฝีปากชุ่มชื้น ผมไม่สนใจเครื่องสำอางของคุณหรอกเข้าไปเลย เยี่ยม ขอบคุณค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ ฮะ เป็นการเจอกันที่แปลกดีนะ Yes ฉันเอาน้ำผลไม้เข้ามาได้แล้ว พอพูดถึงปุ๊บก็อยากชิมขึ้นมาเลยอะ แม่คะ แม่ ช่วยด้วย เกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้ไม่นะ เป็นอะไรหรือเปล่า ลูกแม่เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ โอ้ย อย่าจับสิคะแม่ เดี๋ยวแม่ช่วยเองนะ รอแป๊บนะ ฉันว่าฉันได้ไอเดียแล้ว เอาโทรศัพท์หนูมาหน่อย อ่ะ Pop It เพลินจริงๆ แม่คะ หนูเลือดไหลอยู่เนี่ย เฮ้ย อะไร โอ้ โทษที แม่จะรีบกลับมานะ ว้าว แม่สนใจฉันแน่นะ แม่คะ อยู่ไหม ลูกสาวคนเก่งของแม่เป็นไงบ้าง ดูสิว่าแม่มีอะไร นั่นสำหรับข้อศอก หัวเข่า และต้องไม่ลืมหัวของลูก ว้าว ขอบคุณค่ะแม่ ตอนนี้ตกจากสเก็ตบอร์ดหลายรอบทั้งวันก็ไม่บาดเจ็บแล้ว ลูกดูดีมาก และปลอดภัยด้วย หนูออกไปเล่นได้ไหม ได้สิจ๊ะ ไปเล่นเลย แม่ฉันเก่งจริงๆ วี่ ฉันชอบอบขนมจัง เหมือนกำลังทำสมาธิอยู่เลย ฉันสงสัยว่า โอ้ ฉันจำมือเล็กๆนี่ได้ คิดว่าแอบได้งั้นเหรอ เลิกกินขนมได้แล้ว แม่อ่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวลูกเองนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมแม่ต้องเกลียดหนูด้วยอ่ะ รู้ไหมว่าเสียงตั้งปลุกนั่นหมายถึงอะไร เวลากินวิตามินไง มีประโยชน์กว่าขนมเยอะ เอามือมานี่สิลูกรัก อี แม่ก็กินเองสิ รู้แล้ว อยากกินอมยิ้มนี่ไหมล่ะ แต่ว่าลูกจะต้องกินนี่ก่อนนะแวะ คิดว่าจะได้ผลซะอีก แต่ฉันมีไอเดียดีกว่านั้นอีกล่ะ มันต้องน่าสนใจแน่ๆ กัมมี่พวกนี้มันนุ่มใช่ไหมล่ะ แล้วคุณยัดอะไรเข้าไปข้างในก็ได้ เฉือนสักทีสองทีก็ได้แล้ว เรียบร้อย ลูกกินได้ชิ้นหนึ่ง กินให้หมดเลย มันกรุบกรุบกว่าปกติแฮะ ได้ผล ฉันนี่เป็นแม่อัจฉริยะหรือไงเนี่ย โตขึ้นฉันอยากเป็นนักบาสเกตบอล เสียงอะไรกันนั่นน่ะ ยายกำลังจะนอนนะ ดูห้องนี้สิ รกจริงๆ หนูดูทีวีอยู่ ฉันไม่เคย เด็กสมัยนี้นี่ ก็ได้ ฉันจะจัดการเอง ให้ฉันบอกแม่เธอก่อนเถอะ โอ้ไม่ หลังฉัน เป็นเด็กดีแล้วช่วยยายหน่อย เดี๋ยว นี่อะไรน่ะ ฉันรู้แล้วว่าจะให้เธอเก็บของให้เรียบร้อยได้ยังไง ฉันจะติดห่วงบาสเกตบอลที่ผนังเหนือกล่องของเล่นของเธอ ดูนี่สิ หลานอยากเจอ เด็กเดี๋ยวนี้พูดว่าไงนะ ชูดบาสหน่อยไหม เจ๋ง เอาเลย ลงไปแล้ว หนูอยากชูดอีก และยายก็ไม่ต้องเก็บของเล่นแล้ว เชล โอ้ยตาย โอ้ ขนมกินหน่อยแล้วกัน รู้สึกแปลกๆแฮะ ฝันฉันหายไปแล้ว นี่เจ๋งมาก ดูสิคะยาย ไม่นะ ฝันฉัน หนูว่าหมดแล้วค่ะ สนุกมากเลยค่ะยาย ลูกเราวันนี้มาหลายอาทิตย์แล้วนะ หนูอยากเห็นปลาฉลาม ไปกันเถอะ คงไม่ได้ลืมเอาแว่นกันน้ำมานะ ปิดเหรอ ฉันพลาดได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่วันหลังนะ โหย บางครั้งชีวิตมันก็ไม่ยุติธรรมเลย แต่ชีวิตมันก็แบบนี้เลยเนอะ เราจะทำยังไงดี เอามาดูซิ ถ้าฉันเอานี่จิ้มกับนี่ มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก ว้าว หมึกของเราเองที่บ้านล่ะ หนูชอบมันมากเลย มันว่ายอยู่ใต้น้ำด้วย เห็นไหมคะ จินตนาการเป็นสิ่งที่ทรงพลัง ทรงพลังเหมือนแม่ไง มีอะไรดีเท่าโกโก้ร้อนสักถ้วยแล้ว แล้วก็เทนม กลิ่นหอมมาก ลูกจ๋าโกโก้พร้อมแล้วนะ ขอบคุณค่ะแม่ นี่แหละที่หนูต้องการ กินคุกกี้ด้วยนะ โอ้ยมันร้อนเกินอะลวกปากเลย โอ้ไม่นะ แม่ขอโทษ ทำไงดีล่ะ รอก่อนนะ เดี๋ยวแม่จัดการเอง เร็วเข้านะแม่ มันแสบ น้ำแข็งพวกนี้น่าจะช่วยได้ ไม่ต้องห่วง เป็นไงบ้าง เอ้ย ดีขึ้นเยอะเลย ค่อยยังชั่วหน่อย ถาดน้ำแข็งพวกนี้น่าจะมีประโยชน์ ฉันรู้วิธีแล้ว ใส่ผงโกโก้ในเหยือกน้ำ คนให้เข้ากัน จนกว่ามันจะละลายหมด ใส่ส่วนผสมในถาดน้ำแข็ง แล้วก็เอาไปแช่จนมันแข็ง ดื่มโกโก้หน่อยไหม อะไรนะ ไม่ค่ะ ไม่เอาแล้ว แหม อย่าห่วงไปเลย ดูสิ แม่เทนมอุ่นใส่ถ้วย แล้วก็เอาโกโก้ใส่ก้อนหนึ่ง ดูมันละลายสิ จากนั้นก็แค่คน ลองสิ อุณหภูมิกำลังดีเลย แม่สัญญา ถ้าแม่ว่างั้นนะ เออจริงด้วย อร่อยจัง ขอบคุณค่ะแม่ โอเค ลูกรัก อ้าปากกว้างๆนะ ไม่ หนูไม่เอา ลูกต้องทำให้ฟันสะอาดนะ เอาล่ะ ดูยูนิคอร์นน่ารักนี่สิ ว้าว แม่คะ ขอหนูดูหน่อย เดี๋ยว นี่มันแปรงสีฟันนี่ แม่หลอกหนู อ่ะ ฉันจะทำแบบนี้ทั้งวันไม่ไหวนะ รู้ละ กรวดพวกนี้น่าจะมีประโยชน์ สำหรับเคล็ดลับนี้คุณแค่ต้องมีก้อนกรวดตกแต่งและภาพวาดการ์ตูนแบบนี้ ทากาวกับกรวด แล้วติดเข้ากับภาพ ทำไปจนกว่าจะได้รอยยิ้มกว้างจนเห็นฟัน ใช้ปากกาทำรอยที่กรวด ดูเหมือนพวกเขาจะลืมแปรงฟันนะ ลูกรักอยากเล่นเกมกันไหม เราต้องทำความสะอาดคราบออกจากฟัน ว้าวแม่คะ ฟันพวกนี้สกปรกมากเลย ดูสิคะแม่หนูกำลังแปรงให้ ตอนนี้สะอาดแล้ว บางทีหนูก็น่าจะแปรงฟันด้วยเหมือนกัน ดีมาก นี่แปรงของลูก ถูกจัง หยุดกดเจ้านี่ไม่ได้เลย โอ้น่ารักจัง ดูมือเล็กๆนั่นสิ เร็วมาก ใครอยากกินพาสต้าบ้าง กดเยอะขนาดนั้นคงจะหิวใช่ไหมล่ะ ขอให้อร่อยนะ ยุ่งเกินไปงั้นเหรอ บางทีลูกน่าจะอยากกินอะไรที่มันน่าสนใจ นี่ดูน่ากินขึ้นหรือยัง ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องเยอะจัง คำตอบอยู่ตรงนี้มาตลอด รู้แล้ว ก่อนอื่นเราต้องการน้ำเดือดจัด แล้วก็หยดสีลงไปหน่อย พาสต้าลงไปเลย ลงไปให้หมดเลย พอมันนุ่มและสุกดีแล้วก็คีบมันขึ้นมา ดูสีสันสดใสพวกนี้สิ อาหารกลางวันพร้อมแล้ว แบบนี้น่าสนใจพอหรือยังนะ ฮะ เหมือนบะหมี่ป๊อปอิดเลยอะจู่ๆหนูก็หิว แม่เก่งที่สุดเลย ชอบจังเลยเวลาลูกพูดแบบนี้ รูปของฉันเกือบเสร็จแล้ว ปากกานี่ใช้ไม่ได้ ถ้าฉันเลียมาล่ะ ก็ยังเขียนไม่ออกอยู่ดี น่ารำคาญจัง ปากกางี่เง่า ฉันอยากวาดรูปให้เสร็จ ระวังสิลูก ลองสีชมพูดูสิ เขียนไม่ออกเหมือนกัน เฮ้เกือบไปแล้ว พอได้แล้ว เกิดอะไรขึ้น หนูวาดรูปให้เสร็จไม่ได้ ปากกาเขียนไม่ออกค่ะ นั่นก็เป็นปัญหาอยู่ อยากรู้จังว่าจะช่วยอะไรได้บ้างไหมนะ รู้แล้ว แม่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเอง เร็วเลยค่ะ เอาทิชชู่เปียกมาพับครึ่ง ต่อไปก็เอามันวางบนเทปใส วางคอตตอนบัดบนทิชชู่เปียก แล้วก็ม้วนขึ้น ให้แน่ใจว่าส่วนปลายอยู่ข้างนอก ม้วนไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัดเทป แล้วหยดหมึกสีลงบนคอตตอนบัด ทิชชู่เปียกจะดูดหมึกไว้ ปากกาที่ทำได้ง่ายและรวดเร็ว นี่จ้ะลูกรัก ว้าว หนูจะได้วาดรูปสักที ขอบคุณค่ะแม่ เยี่ยมไปเลย ฉันจะวาดพระอาทิตย์ เก่งมากจ้ะลูก สนุกจังเลยค่ะ ไม่เอานะลูกรัก หนูต้องล้างมือนะลูก ก็ผมไม่อยากนี่ ผมกับเป็ดน้อยไม่อยู่แล้ว กลับมานะ นายน่าจะบินได้นะเป็ดน้อย เอาตัวรอดนะเป็ดน้อย โอ้ยเท้าฉัน เลโก้เต็มไปหมดเลย ฉันต้องมาคอยเก็บเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เอาถ้วยมาแล้วใส่สบู่เจลลี่ ละลายสบู่แล้วใส่สีผสมอาหาร หยดเล็กๆก็พอ คนสบู่ให้เข้ากัน ต้องแน่ใจว่าคนให้เข้ากันแล้วนะ พอเสร็จแล้วเทสบู่ลงในบล็อกเลโก้ขนาดใหญ่ อย่าทำหกล่ะ เติมไปจนถึงขอบด้านบน แล้วก็ทำอีกด้านด้วย รอให้มันแห้ง คว่ำบล็อกแล้วเอาสบู่ออก สบู่สีสันสดใส นี่เป็นไงจ๊ะ สบู่เลโก้ ผมจะเอา นั่นแหละจ้ะ เล่นกับพวกมันเลย ว้าว มีสีเยอะเลยด้วย ลองสีเหลืองสิจ๊ะ เจ๋งมากเลยครับ แม่ต้องรีบไปจับผู้ร้าย วางของเล่นลง ลูกต้องใส่เสื้อคลุมได้แล้ว ขอบคุณค่ะแม่ ลูกโตขึ้นแล้วนะ และก็หนักขึ้นด้วย กินเก่งสิท่า เกมนี้สนุกจังเลยค่ะแม่ โอ้เดี๋ยวไส้เลื่อนกันพอดี โอเคใส่รองเท้าบูทเชอริลกลับมานี่ อ่ะ ดูเธอสิ น่ารักจริงๆเลย ฉันน่าจะใส่กุญแจมือเธอนะ ไม่ล่ะ ฉันไม่อยากเป็นแม่แย่ๆ ถึงแม้ว่า กางแขนขา ผมบริสุทธิ์นะ คุณตำรวจ ผมไม่ได้ทำอะไรผิด คงงั้นแหละ ฉันเคยได้ยินมาก่อน ไปเข้าคุกก่อนเลย นั่นทำให้ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ ฉันแค่ต้องใช้พิมพ์ลายมือนี่ แล้วก็ตัดเป็นวงกลม แล้วก็ติดเข้ากับผนัง ให้แม่คะ มาเล่นเกมกัน คิดว่าลูกเอามือแปะกับผนังได้ไหม โอเค ไม่ยากเลยค่ะ ดูสิหนูทำได้แล้ว แล้วไงต่อคะแม่ อยู่นิ่งๆ ลูกรัก ทำได้ดีมาก ใช่ ลูกทำได้แล้ว ชนะแล้ว เหรอคะ เย่ โอเค ได้เวลาไปกันแล้ว ไม่อยากป่วยเลยอะ หนุ่มน้อยของแม่ ตัวร้อนจี๋เลยลูก ไม่ได้การแล้ว เราต้องทำให้ลูกอาการดีขึ้น ได้เวลาคุณแม่พยาบาลแล้ว อะไรครับน่ะ แม่ล้อเล่น นี่ต่างหาก นี่ก็ล้อเล่นจ้ะ นี่ต่างหากที่เราต้องการ แต่ผมไม่ชอบอะมันไม่อร่อย แต่ลูกต้องกินจะได้ดีขึ้น อาปากกว้างๆ ไม่ อี แม่ครับ ผมไม่อยากกิน โอ้ยดูสิครับแม่ ผมอยากดื่มน้ำอัดลม ฉันรู้วิธีที่จะทำให้เขากินยาและ เริ่มด้วยกระป๋องโค้กเปล่า และผ่าเปิดตรงกลาง ใส่ยาแก้ไอในกระป๋อง แล้วก็ปิดกระป๋อง ใส่หลอดลงไปในยาแก้ไอ แม่เอาน้ำอัดลมมาให้นะลูก ดื่มได้เลยจ้า ขอบคุณครับ เด็กดี รสชาติแปลกๆแฮะ แต่ก็ชอบนะ บุนบุนโอ้ยห้องนี้รกมากเลย ไงคะแม่ ผมรู้ แม่ต้องออกไปข้างนอก หนูทำความสะอาดห้องนี้ก่อนแม่กลับมานะ แต่ โอเค ไม่ทำหรอก นี่คือตึกที่ใหญ่ที่สุดในโลก โอ้ไม่นะ แม่กลับมาแล้ว ฉันต้องรีบทำอะไรสักอย่างด่วนเลย เครื่องดูดฝุ่นนี่น่าจะมีประโยชน์ ถุงเท้าเหรอ เดี๋ยวนะ มันน่าจะใช้ได้ ฉันจะใส่ถุงเท้าที่ท่อเครื่องดูดฝุ่น แล้วก็ดูดชิ้นส่วนเลโก้ทั้งหมด ฉันก็จะเก็บมันได้เร็วขึ้น และไม่ทำหายด้วย ที่ต้องทำก็แค่ดึงถุงเท้าออก ว้าว เยอะแยะเลย ต้องรีบซ่อน ทำได้ดีนี่ ฮะ นี่เหรอ ใช่ครับ ลูกควรได้รับรางวัล ขอบคุณครับ มาเหอะ เร็วเข้า นี่คือคุณพ่อของฉัน มาถ่ายรูปเขากัน อะไรเนี่ย พ่อกำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ ลูกรัก พ่อขอเถอะ ถ่ายไม่สวยเลย เราต้องมีฟิลเตอร์ ใช้เครื่องเจาะกระดาษทำฟิลเตอร์กัน ใช้เครื่องเจาะกระดาษให้ทั่วแผ่น มันจะเกิดความแตกต่าง นี่แหละที่ฉันต้องการ มาลองอีกครั้งกัน ถือไว้ให้หน่อย แล้วส่องไฟฉายลงบนกระดาษ ยูฮูพ่อคะออกมาดูดีกว่าเดิมเยอะเลย เฮ้ย เธอ มานี่สิ ฉันยังไม่พอใจกับรูปนี้หรอกนะ ลองแบบนี้ดู ติดแถบกระดาษสีลงบนไฟกล้องโทรศัพท์ ติดให้แน่น เท่านี้ก็พร้อมถ่ายเซลฟี่แล้ว ว้าว ยิ้มหน่อย เยี่ยมไปเลย วิธีนี้จะถ่ายเซลฟี่ออกมาดูดีกว่าเดิม หิวกันหรือยังคะ พวกคุณต้องการสารอาหารนะ เอาจริงดิ ผมหยิบไม่ได้ครับ เควินต้องไม่เชื่อนี่แน่ๆเฮ้ยอาหารโรงพยาบาล ใครน่ะ นีน่าเองเหรอ หาฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ ว้าวว้าวว้าวฉันจะไม่บอกหรอกนะว่าเธอพยายามได้ดีนี่ ก็ได้ ฉันจะต้องเอามันไปให้นีน่าให้ได้ และฉันมีไอเดียแล้ว ถ้าเธอไม่เห็นก็คงไม่เป็นไรจริงไหม เอ้ย คิดว่าฉันโง่หรือไงพ่อหนุ่ม ก็พยายามแล้วนี่ เดี๋ยวนะ ฉันต้องแต่งตัวให้กลมกลืนซะหน่อย เหมือนวันฮาโลวีนอีกครั้งเลย หวังว่ากล่องนี้จะสะอาดดีนะ พอดีไซส์ฉันเลย โรงพยาบาลนี่ก็เจ๋งดีนะว่าไหม คุณคะ อวัยวะนี่เริ่มอุ่นแล้วนะคุณผู้หญิง เดลิเวอรี่พิเศษมาแล้วจ้า หนูไม่ได้ต้องการอวัยวะอะไรนะคะหมอ ไง ฉันเองแหละ ทีนี้จำได้หรือยังล่ะ เควิน นี่ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ แต่ฉันก็เอามาให้เธอจนได้ มีเพื่อนมันก็ดีแบบนี้แหละจริงไหม แบบนี้อร่อยกว่าอาหารโรงพยาบาลตั้งเยอะ เธอชอบช็อกโกแลตไหม ไม่หรอ โอเค งั้นหมดนี่ก็เป็นของเรา แต่ฉันชอบช็อกโกแลตนะ อร่อยจังเลย ไงคะพ่อ ว่าไงลูกรัก พ่อมีของขวัญมาให้ลูก ว้าว ขอบคุณค่ะ หนูอยากดื่มน้ำผลไม้ด้วย เด็กดี อะไรอะ ไม่เป็นไรนะ อุ้ย พ่อขอโทษ นี่รถคันโปรดของหนูนะ พ่อรู้ โอ้ รู้แล้วว่าจะซ่อมมันยังไง แต่ต้องใช้กล่องนี่ เอาฝากล่องน้ำผลไม้ออกมา เอาไม้เสียบใส่เข้าไปในฝา แล้วสอดเข้าไปในหลอด เอาฝาติดที่ปลายไม้อีกด้านให้มันเป็นล้อ ต่อไปก็เอากล่องน้ำผลไม้มาแล้วทากาว เราแค่ต้องทากาวเป็นเส้นบางๆบนกล่อง ทำเสร็จแล้วก็เอาล้อมาติด แล้วก็ติดล้ออีกเซตที่ด้านล่างของกล่อง จากนั้นเอาหลอดสอดเข้าไปในลูกโป่ง ให้หนังยางมัดลูกโป่งไว้ และติดเข้ากับกล่องน้ำผลไม้ ดูซิว่าพ่อมีอะไร อะไรอะพ่อว่าเรามาแข่งกันได้นะ จะทำให้ลูกดู ลูกเอาอันนี้ไป ว้าว ถ้าเราเป่าลูกโป่ง พวกมันจะวิ่งไปบนพื้น พร้อมนะ ดูพวกมันวิ่งไปสิ หนูชนะ ขอบคุณค่ะพ่อ ถ้าเสร็จแล้วโทรหาฉันนะ หยุดตรงนั้นก่อนเลย ขอฉันตรวจดูถุงนั้นหน่อยสิ อย่างที่คิดไว้ไม่มีผิด ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไปเข้าใจไหม เธอเก็บไว้จนกว่าเขาจะเสร็จ เราเจอกันนะ เด็กๆนี่นะ กฎบ้าบอจริงๆ ฉันจะเก็บไว้ให้ก็ได้ เธอกำลังมองอยู่หรือเปล่านะ ดูเหมือนจะหลับไปแล้วแฮะ ฉันต้องค่อยๆย่อง เงียบๆ ฝันหวานต่อไปนะคุณ โอเค ฉันว่าฉันพ้นแล้วนะ คุณหมอคะ ไม่ต้องสนใจฉันนะ Perfect ขอบคุณมาก โอเค ฉันต้องใช้แผน2เดี๋ยวนี้เลย ในนี้มีหมอเต็มไปหมด อย่างน้อยผู้หญิงคนนี้ก็ใจดีมากเลย โอ้ เธอกำลังท้องอยู่ด้วยนี่ ท้องใหญ่เบ้อเริ่มเลย ใหญ่พอๆกับถุงขนมฉันเลยล่ะ ผู้หญิงคนนี้ก็กำลังจะมีเด็กแล้ว แค่ต้องจัดแจงอะไรสักหน่อย มานี่สิเจ้ากระเป๋าเป้ เราดูเข้ากันดีนะ ได้เวลาทดสอบเจ้าพุงนี่แล้ว แบบนี้ดูสมจริงเข้าไปอีกว่าไหม โอ้ ช่วงไตรมาสที่3นี่เป็นอะไรที่ต้องระวัง ก็แค่คนไข้อีกคนน่ะ เป็นหมอที่ฉลาดจริงๆ ฮะ นีน่านี่ ฮะ นีน่า เธอมีอะไรจะบอกฉันไหม ท้องเธอทำไมมันใหญ่จังอะ มันก็อร่อยดีนะ นี่ถึงกับยัดอะไรไว้ในแก้มด้วยเหรอ ใช่ และมียิ่งกว่านั้นอีกนะ ลูกฉันน่ารักไหมล่ะ ฉันแอบเอาผ่านโต๊ะนั้นมาเพื่อเธอเลยนะ ทั้งหมดอยู่นี่แล้ว ถ้าไม่มีเจ้าพวกนี้ฉันก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน ลุยกันเถอะ อ่านเนี่ยแสนสนุก เอ้ย ฉันเริ่มง่วงแล้วแฮะ 1 2 3 แม่มีความคิดดีๆแล้ว มาวาดภาพกันเถอะ เริ่มจากนำแฟ้มพลาสติกมา แล้ววาดสัตว์ต่างๆลงบนแฟ้ม เริ่มจากแกะน่ารักน่ารัก โอ้โห น่ารักจังเลย แล้วก็เพิ่มลูกเจี๊ยบลงไป ระบายสีเหลืองให้มันหน่อย น่ารักเชียว ตอนนี้ก็ท้องฟ้า และหญ้าสีเขียวสดใสสักหน่อย ฟาร์มที่แสนคึกคัก แล้วนำกระดาษสีดำใส่ลงในแฟ้ม จากนั้นวาดไฟฉายและแสงของไฟฉาย ใส่กระดาษรูปไฟฉายลงไปในแฟ้ม ฟาร์มก็จะสว่าง เป็นไอเดียที่ฉลาดจริงๆ ว้าวแม่ฮะ อู้ ฝันดีจัง รอเดี๋ยวก่อน ปาร์ตี้เนี้ยห้ามเอาอาหารและเครื่องดื่มเข้า โอ้ไม่ เขาเพิ่งไล่ผู้ชายคนนั้นกลับไปเพราะว่ามีอาหารน่ะ แล้วฉันจะทำยังไงกับขนมของฉันน่ะ กินให้หมดตอนนี้เลยแล้วกัน อร่อยจัง โอ้ฉันซ่อนไว้ตรงนี้ได้ ในแขนเสื้อ ในถุงเท้าด้วย โอเค น่าจะได้ผล ได้เวลาเข้าปาร์ตี้แล้ว ไหนดูสิ มีอาหารกับเครื่องดื่มหรือเปล่า ล้อกันเล่นหรือไง เห็นนะว่ามีขนมอ่ะ ขนมเหรอ นี่มันแค่ชุดของฉันเอง ไปนะ ออกไปเลย เอ้ย ทำไมถึงไม่เชื่อกันนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน บางทีมาลายฮาวายนี่น่าจะช่วยฉันได้ เอาล่ะ เริ่มต้นด้วยการตัดมันตรงนี้ เรียบร้อย แล้วตอนนี้ฉันก็เริ่มเอาพวกนี้ออก ไว้เจอกันนะดอกไม้ เรียบร้อย อันสุดท้ายละ ตอนนี้ฉันก็ได้เชือกนี้ไว้ทำกระโปรงฮาวาย ฉันจะดึงออกมันจะได้ยาวตรง และตอนนี้ได้เวลาทำกระโปรงขนมแล้ว เรียงมันตามเชือกแบบนี้ ใช่ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆตามความยาวของเชือก ดูขนมนั่นสิ น่าอร่อย ถึงเวลาสอดปลายพวกนี้เข้าแล้ว ฉันอยากให้พวกมันเป็นริบบิ้นที่ห้อยติดอยู่กับเชือกน่ะ เอาล่ะ ทำเพิ่มอีกดีกว่า ขนมนี่เยี่ยมจริงๆ และแน่นอนว่าต้องเอาดอกไม้กลับมา มันจะได้ดูเหมือนกระโปรงฮาวายแล้วก็ดูสวยด้วยล่ะ เอาล่ะ ฉันว่ามันดูน่ารักมากด้วย ไหนดูหน่อยสิ ใช่ มันกลายเป็นกระโปรงน่ารักไปแล้ว ฉันนี่ฉลาดจริงๆ นี่ฉันเข้าปาร์ตี้ได้หรือยังอะเธอคือแม่สาวคนตะกี้นี่ ไหนขอดูดีๆหน่อยสิ โอเค ผ่านเข้าไปได้ แต่ก่อนอื่น ลิมโบ ลอดไปเลย เธอทำได้ เย้ สนุกจัง โอ้แม่เจ้า อยากชะมัด ฉันต้องกินขนมเพื่อเพิ่มพลังงาน เฮ้ยเขาไม่รู้เรื่องเลยอะ อร่อย และตอนนี้ฉันมีพลังงานพอที่จะปาร์ตี้ทั้งคืนแล้ว ปาร์ตี้ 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 ก่อนและหลัง โอเค คุณไบรอันเชิญด้านใน นี่นายกำลังกินช็อกโกแลตในนี้เหรอ ห้ามอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาในนี้นะพวก แล้วมันจะดีต่อสุขภาพฟันของเธอด้วย แค่ต้องมาหาหมอฟันนี่ยังแย่ไม่พออีกเหรอ ใช่ ฉันเพิ่งมาถึงแผนกหมอฟันน่ะ นี่มีอะไรกินไหม ท่าทางจะไม่อ่ะ งั้นนายโชคดีแล้วเพื่อน อะไรเนี่ย นี่มันอัจฉริยะสุดๆเลย ขอบใจมากนะ ทีนี้ฉันรู้แล้วว่าทำไมนายต้องมาที่นี่อ่ะ งั้นอย่ากินดีกว่านะ เชื่อฉัน ห้ามกินขนม1 อาทิตย์นะไบรอัน เควิน ตาเธอแล้ว ทีนี้ก็มีแค่เราแล้วเจ้าช็อกโกแลต ไม่ดีกว่า ได้แล้ว ชานี้ต้องอร่อยแน่ๆ ระหว่างรอชาเสร็จ นี่เดวิด อะไร หนูก็อยากดื่มอะไรเหมือนกันนะ เออ ได้สิ โอ้มีผงช็อกโกแลต mix ในนี้ อร่อย ขนม ขนมดีที่สุดเลย ใช่ ขอหยิบก่อนนะ เฮ้ย อะไรกันน่ะ เธอกินขนมหมดเลย เร็ว เอามานี่เดี๋ยวนี้ พูดจริงนะ เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลย ไม่ได้พูดเล่นนะ เฮ้ย ตอนนี้ฉันโกรธเธอสุดๆเลย แต่ขนม เฮ้ย ก็ได้ เอาคืนไปถ้าเธอชอบมันมากนะ เย่ขอบใจนะเดวิด เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันไม่มีขนมจะกินแล้ว เอาละไม่เห็นเธอเลย ฉันจะแอบเข้าไป แล้วก็ไปหยิบ gummy worm ที่ฉันซ่อนไว้ที่นี่ yes ฉันชอบ gummy มากเลย ของโปรดเลยล่ะ ไงเดวิด หนูขอ gummy worm หน่อย เฮ้ย เอาไปทั้งถุงเลย เธอเอาไปแล้ว แต่นั่นน่ะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของแผน เพราะในขณะที่เธอกำลังกินพวกนั้น ฉันก็ยังมีขนมลับซ่อนอยู่ ฉันหยิบหลอดยาสีฟันแล้วบีบออกให้หมด โอ้ดูเจลพวกนั้นสิ โอเค หลอดก็ว่างแล้ว ฉันจะทิ้งยาสีฟัน แล้วก็เอา gummy worm กลับมา เลื่อนมันเข้าไปในหลอด ใส่ได้พอดีเลย ตอนนี้ฉันจะปิดฝากลับเข้าไปเพื่อให้เนียน และตอนนี้พออยากกิน gummy worm ก็มีพร้อมแล้ว yes แทบรอจะเคี้ยว gummy แสนอร่อยนี่ไม่ไหวแล้วอ่ะ อร่อยมาก